Archer ผมจะไปตัด creep อะ Archer ไปกับผมไหม ผมจะไปตัด creep Archer ไปกับผมโอเค นายยิงไกลคุ้มกันผมเราไปเก็บเวลกันแล้วก็ปล่อยให้ creep เราอะตีจนป้อมมันแตกถ้ามันมันกันมันจะไหวไหมว่ามันสองคนกันไหวปะวะ นายคุ้มกันให้ผมผมจะยืน tank creep ให้ ก็ลองดูถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ไงลองดูลองมันต้องลองดูก่อนไง เหมือนโดนเย็ดตูดครั้งแรกอะ ลองดูถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
I know where to go. Ah, victims. Yes.
อืมคอยบอกด้วยถ้ากลางหายอ่ะ นี่คลิปชุดแรกนี่ไงใช่ไหมวะนี่ไงมาละ Archer มาเจ้เวล Archer เดี๋ยวไม่ได้เวล มาอยู่ใกล้ๆ Archer เดี๋ยวไม่ได้เวล มันอยู่ล่างตัวเดียวด้วยว่ะ ป้อมมันโบแน่เลยว่ะถ้าไม่มีใครกันน่ะ
ไม่ตัวเดียวหรอกในป่าตัวหนึ่ง
ใครวะ ไม่มีอ๋อโซโลมอนไอ้เหี้ยโซโลมอนนี่ว่ะ อย่างนี้ล่างก็โบดิ Archer มาอย่าไม่ได้เวลนะ
เห็นปะบอกแล้วสามแล้ว
เฮ้ย
บนหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว บนหายบอกด้วยดิ ไอ้เหี้ยไม่บอกเลย
มันเพิ่งจะโผล่หัว มันเพิ่งจะโผล่หัวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันกลับไปก่อน
ไม่ใช่หรอกมันหายตั้งแต่ต้นแล้ว ชาโดว์เพิ่งจะมาถึงเลนเมื่อกี้
มามามา Archer ผมแทงเอง
They will die on their knees.
โอ้กูไม่รอดละ
What do you want?
ถอยก่อน Archer ถอยก่อน
At last.
แต่ป้อมมันก็เกือบแตกแล้วล่ะ ป้อมมันก็
Ah, victims.
ไอ้นั่นฟาร์มล่างอยู่สามไม่หรอวะ อ๋อไม่ไม่ผมไม่เล่นสูตรนั้น
Know where to go.
หรอเออเดี๋ยวลองดูลองดูกูลืมกูลืม
At last.
ปีนตายนะมันลงไหนนะแบบนี้แล้ว
อืมอืม
Victims.
I'm gathering my
ระวัง
My blade
มันต่อแต่ archer ว่ะ
สวยเพื่อน
Die on their knees.
ไม่ตายกูซ้ำให้เลยนะเมื่อกี้
Tonight they sleep in hell. Their heads will roll. At last.
Archer ล็อกท่าแรกหน่อย
ศัตรูหายไป
แตกหนึ่ง
ศัตรูหายไป
โอ้กูถอยแล้ว
ตายแล้วเว้ย ตายนะเว้ยวิ่งผ่าป้อมมันตายนะเว้ย
อุ้ยเฮียเอ้ยแม่ง warp มาอีกไอสัตว์ อ้าไม่ได้หรอกตัว archer ล็อกไว้แล้วไอแซนมาไอแซนมาไอโซโลมอนก็มา มันมาไล่เย็ดตูดกูแล้ว
At last.
เอ้ามันทำอะไรวะ
เชื่อเปล่ากูตาย
เอ้ยกูงงมันทำไมมันไม่ตี archer วะมันวิ่งตามมาถึงในป้อมแล้วอะไอ้เฮียมันทำอะไรของมันวะ
มันหิว
ไม่ใช่ archer มันแอบอยู่ตรงนั้นน่ะแอบตรงข้างป่าขี้อะมันไม่ตีอะแซนเมื่อกี้ archer มึงเห็นไหมกูก็งงเหมือนกันนะ
I know
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
These mortals smell tasty. At last.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
น้ำเพจผมมาแล้ว อ้าวแม่งแยกล่าง skill ผมหลุดเลย
Heads will roll.
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
Heads will roll.
ได้แล้วได้ป้อมล่างแล้ว
Yes.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เห็นปิ้นไอ้สัส
ศัตรูหายไป
รอแป๊บนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวบอก
Regenerate.
กำลังไปเพื่อนบนรอ
Gathering my abilities.
เดถึงแล้ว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 
At last.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ป้อมล่างจะระเบิดแล้วโว้ยไอ้เหี้ยห้าทีแต่ได้สองป้อมไหนไอ้สัตว์ ว้าวห้าทีได้สองป้อมเลยเว้ย โอ้ยกูไม่รอดแล้ว
เฮ้ย
ไม่นะไม่
เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ไอ้ฟินไอ้หน้าหี มันหนีไปทางนี้มันหนี
เดินเห็นตัวมันหน่อยดิ
บินเผามันไล่สูคือขี่ไล่คักแท้
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
I know where to go.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ต่อไปถ่ายป้อมกลางต่อ เราถ่ายล่างมันซะโบเลยล่างโบหมดแล้ว
Heads will roll. At last. They will die on their Invisibility. Tonight they sleep in
เราช่วยกันเย็ดตูดป้อมกลางอยู่ เราจะเย็ดตูดป้อมกลางจนกว่ามันจะระเบิดนะ พวกมันเยอะว่ะโซโลมอนอีกแล้วไอสัตว์ โอ้ยเออเพียบเลยว่ะตีนอ่ะ
กำลังไป
กูสะกดคำว่าส้นตีนไปละ
ไปแล้วไอสัตว์ไม่อยู่แล้ว
โจมตี
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ป้อมกลางเกือบแตกแล้วไอ้สัตว์ ผมสะกดคำว่าส้นตีนไปแล้วครับ work อยู่ว่ะสูตรเนี้ยตัดป้อมอ่ะป้อมโบไปสองป้อมเดี๋ยวจะตัดป้อมกลางให้ได้ไปถ่ายป้อมบนต่อเน้นถ่ายอย่างเดียวถ่ายให้โล่ง
ระวัง
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ ฉี่
Tonight they sleep in hell. Yes.
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
การตายของผมไม่สูญเปล่าอย่างน้อยๆเราก็ได้ป้อมกลางแล้วเอาป้อมกลางให้ได้ผมยอมเสียสละเพื่อให้เราได้ป้อมกลาง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ต่อไปถ่ายป้อมบนกัน เน้นไถไถให้โล่ง เฮ้ย อย่าไอ้เหี้ยมึงจะไปฟ้องก็ทำไมมัน อ๋อกูไม่ส่งก็ได้มึงอย่าทำนะอย่าแบนนะ
กูลั่นเลย
ไอ้เหี้ยกูส่งหนังโป๊ส่งหนังโป๊เข้าฮอนไอ้เหี้ยแม่งแจ้งแบนกูชิบหาย มึงอย่าแบนนะอย่าอย่ากูกูแม่งมีคนไปดูคลิปในช่อง YouTube กูอะแล้วกูโยนเกมอะแม่งแจ้งแบนกูเจ็ดวันไอสัตว์โคตรเหี้ยเลย มึงพิมพ์ไปอะฮอนโปรูตูดอะใน YouTube อะมีให้ดูอยู่อะช่องกูอะ บนมามาถ่ายบนกันผมตัดคลิปให้ผมมี พี เค หีแตกแล้วจะล็อกพวกมัน รับรองงานนี้แตกหีแน่ได้เกาะสะท้อนก่อนพวกมันจะรู้ซึ้งถึงรสชาติของขนมปังด้วยวิถีแห่งเซนเงิน
แม่งเอ้ย ไอสัตว์กูไม่คิดว่าจะมีเหี้ยนี่อยู่ในป่า
Legionnaire สายไถไถอย่างเดียวไถให้โล่งไถให้โบเราไถเท่านั้น
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
At last. Yes.
ระวัง
Ah,
เออ
victims. I am the strongest. Yes. I know where to go. Ah, victims. They will die on their knees. Give me more mana.
The Iceman falls.
Ah, victims. Yes.
Serial killer.
At last.
เข้าปะทะตรงนี้
Illusion. I know where to go. I am a worm.
มาเดี๋ยวคอให้
ไม่ต้องคอ
ข้างฝั่งเรามี Predator ด้วยเหรอวะ เอาป้อมกลางปะ
At last.
ได้แล้วได้อีกป้อมหนึ่งแล้ว
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เอาไงดีบนต่อไหมยาวเลยไหมจะเอาแนวหน้ามันให้หมดได้รีบจบเดี๋ยวมัน late เกิด ชาโดฟิน มัน late เกิดได้นะเว้ยไอโซโลมอนนั่นอีก ถ้ามัน late ขึ้นมาสะเก็ดขี้เลยนะพวกเรา ผมเล็งไอฟินผมอยากคอนมากเลยว่ะ มีใครอยู่ไหมวะทีมเราอะ
บินเข้ามาเลยสู้
ฟินตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ดับสองเลยเฮีย
สองเลย
เดี๋ยวผมไปฟาร์มหาออกเกาะสะท้อนก่อนวะ
At last. Yes.
ขอขอ
ฮะ ใครวะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปล่าเปล่าไม่เป็นไร
เออไม่ไม่ทันละไอ้เหี้ยโทษโทษโทษขอโทษไม่ทันว่ะ
Tonight they sleep in hell.
ทีนี้ก็เหลือแต่เอาคองแล้วขึ้นบาแหลกมันนะจ๊ะเดี๋ยวหาเกาะสะท้อนก่อน สิบสามนาทีป้อมโบหมดเลยเออเหลือแต่บน
Ah, victims. My blade is thirsty. I know where to go.
เข้าปะทะตรงนี้
บนรูนออกก็เด้อรูนจริงรูนล่างรูนปลอมเป็นรูนบน
ระวัง
At last.
เอฟเอระวังเอฟเอคุยคนเดียวนะ
Blade is thirsty. They will die on their knees. Yes.
มันไปล่างแล้วฟินไปล่างแล้ว ล่างเพียบเลยล่างเพียบเลย
I know where to go. I am the strongest. At last. Yes.
At last. Ah, victims. They will die on their knees. At last. I am the strongest. Yes. They will die on their knees. I am the strongest. You know. Yes.
เข้าปะทะตรงนี้
They will die on their knees. I know where.
ได้แล้วเว้ยกูจะกอดสะท้อนละ
Regeneration.
เฮ้ยผมกำลังไปออละ
โอ้ยไอ้เหี้ยฟินไอ้สัตว์
อ้าวอะไรวะแม่งตายกันหมดแล้วไอ้สัตว์
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
ตายแอดแลดสองเลย
ชนะง่ายๆชนะใสๆ
กูเข้าไปรอตีนให้
รูนจริงเป็นรูนล่างรูนปลอมเป็นรูนบนเด้อ
ลุงจริงกูเก็บมาแล้วไง
มึงสมาเก่งลืนบ้านลืน
นักรบสายฟ้า
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ว้าป้อมยิงกูเดินผิดทางอ่ะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โรงเรียนร่างทรงวิทยาสอนคนดีเป็นคนบ้าขอนสนขอนคนสอนคนธรรมดาเป็นร่างทรง น้ำปลาตากะหรี่แบกกุ้งเค็มทุกหยดสกปรกทุกขวดต้องกะหรี่แบกกุ้งเท่านั้น
Soul cares about
เราไปเย็ดตูดคองกันไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมดันล่างคนเดียวดีกว่าพวกนายดันบนแล้วกันเราจะใช้แผนยุทธวิธีบทดำบิดบีบเข้าไปจากสองทางพร้อมกันให้มันขมิบรูตูดเหมือนกับจุดไฟแช็กลนขนตูดพวกมันน่ะเราจะดันล่างกับดันบนพร้อมกัน โยกไปโยกมา
ไอสัตว์มีเขียว
เฮ้ย regen นะ regen regen ตรงนี้มี regen regen อยู่ล่างเด้อ
At last.
เฮ้ยอย่าประมาทนะเรายังไม่ได้ป้อมมันนะเฮ้ย
My blade is thirsty. At last.
Regeneration.
I know where to go.
ดันบนเลยดันบนกับดันล่างพร้อมกัน เฮ้ยนั่นตีนใช่ไหม
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
ผ่าแล้วแต่ไม่ตายว่ะไอสัตว์
นี่บ้าหรือเปล่า
อาเชอร์ดันบนไป เอาไม่ไปช่วยอาเชอร์ดันกันเหรอวะ
มันมันดันคนเดียวไหว
ใครเอาฟ้าป่ะใครอยากได้ฟ้าป่ะ
เอามาดิเอ้ยให้แอคไปให้แอคไป
จะดีเหรอให้พีเตอร์ไม่ดีกว่าเหรอวะ อือหือสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยสโลที่ผาย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยเรายังไม่ได้มาแหลกมันเลยนะเว้ยมันบวกเราก็ตายเหมือนกันนะ แล้วพวกมันก็จะเกิดมีเงินด้วยนะ พีเตอร์ปัญหาของพีเตอร์มันเป็นรองเท้าสามสีมันติด creep ไอ้เหี้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ปัญหาของพีเตอร์รองเท้าสามสีมันเดินติด creep มันต้องเป็นรองเท้ากดอ่ะมันเวลาบวกอ่ะติด creep creep มันเยอะอย่างนั้นอ่ะ
สู้ใครเอาฟ้าเนี่ย
ให้พีเตอร์ไปอ่ะคาถาฟ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าให้พีเตอร์คาถาฟ้ามันใจนั่นกว่านี่
สะท้อน
บักคำน้อยคือมาเก่งครับมึงเก่งจังสั้นบักข้านี่
เกือบตายเองแล้วมึงเมื่อกี้
คือผมไม่ค่อยมี mana ไปผ่าตัวที่สองตัวที่สามหรอก ulti ผมผ่าตายตัวหนึ่งก็ถือว่าหรูแล้ว mana ผมไม่ได้มีเหลือเฟือไปผ่าสองสามสี่ถ้ามันอัน ulti มันมัน reset เมื่อผ่าตายอ่ะมันไงมันก็ต้องใช้ mana เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ
At last.
คำนวณพลาดมันก็ตาย
Ah, victims. Yes. Ah, victims.
เอาไปเลย
ดันบนกันเลยที่ผมดันล่างเอง
ไม่ให้ขวดกูกดเลยเหรอ ไม่ทันแล้วไปเถอะ
I know where to go.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ปาดโถ มึงคือมาโพดมาเหลือแท้
มันตายไปแล้วหนึ่งว่ะมันตายไปแล้วสอง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว แม่มันจังหอมฉุย อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
These mortals smell tasty. Yes. I know where to go.
โรงเรียนร่างทรงวิทยาสอนคนดีเป็นคนบ้าสอนคนธรรมดาเป็นร่างทรง
Ah, victims.
ปาดที่โถ
พี่บอกตรงๆ
เฮ้ย
นี่มันทางของพี่
คือขี่ไล่คักแท้
มันอยู่บนหมดใช่ไหมผมหลอยล่างเลยเด้อ
I may sleep in hell.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โรงเรียนร่างทรงวิทยาสอนคนดีเป็นคนบ้าสอนคนธรรมดาเป็นร่างทรง น้ำปลาตากะหรี่แบกกุ้งเค็มทุกหยดสกปรกทุกขวด
อ้าวเฮ้ย ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
I am gathering my abilities.
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
ปาดที่โถ
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แต่สิอ่อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
แหมมันจะหอมฉุย
เด็กๆไปน้อง
Thunder ควยเยอร์เซนเงินล่องตูด เป็ดพาโล โอ้นี่ตูดโอมังกรมันเป็นพุทราที่ชาวไทยนั้นร้องกัน
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ฟอร์ดโลด้าเป็ดพาโลโอ้นี่ตูดโอมังกรมันเป็นพุทราที่ชาวไทยนั้นร้องกัน
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
พวกเราชนะแล้วอัลลอฮ์ฮัดบันอัลลอฮ์ฮัดบัน
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะ
อัลลอฮ์ฮัดบัน
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
แล้ว บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ทันเดอร์ควยเยอร์
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
อัลลอฮ์ฮัดบัน อัลลอฮ์ฮัดบัน